สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 15,700 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ผมให้ FC ชมพระเครื่องรายการสำคัญมากๆ รายการนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระเครื่องสำคัญของประเทศไทยลำดับต้นๆนะครับ ซึ่งนั่นคือเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปองค์หลวงพ่อเงินนะครับ เต็มองค์นะครับ ประทับนั่งนะครับ ภายในซุ้มนี้แล้วก็มีจุดไข่ปลารอบๆ ห่วงนะครับเป็นห่วงแบบเชื่อมนะครับ ผมให้ FC ชมห่วงแบบเชื่อมด้านบน รูเล็กๆนะครับของห่วงนะครับเกิดจากการเชื่อมนะครับ แล้วพลิกไปให้ชมด้านหลัง สุดยอดเข้มขลังมากๆ เพราะมีรอยแตกลานเป็นริ้วๆนะครับ FC สังเกตรอยแตกลานเป็นริ้วๆนะครับ แสดงถึงความเก่าแก่และเข้มขลัง และจารึกข้อความรุ่น 1นะครับ เลขไทยชัดเจนมากๆ หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ โพทะเลพิจิตร เหรียญสำคัญนี้เป็นเหรียญนะครับที่นิยมมากๆนะครับ จอบทุกรายการไม่ว่าจอบใหญ่จอบเล็กนะครับหรือจะเป็นจอบกลางองค์หลวงพ่อเงินนะครับ ได้รับความนิยมมากๆจาก FC ของผม ซึ่งในวันพรุ่งนี้ผมเองก็ต้องนำนะครับเหรียญรายการหลวงพ่อเงินนะครับนำส่งที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ต้องขอบคุณ FC จากหนองบัวลำภูนะครับ เหรียญนี้สุดยอดเข้มขลังไม่ต้องอธิบายรายละเอียดแค่ FC เห็นแค่นี้ ผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ว่ามีรอยแตกลานเป็นริ้วๆเสมอกัน FC สังเกตดูนะครับ ถ้าเหรียญเก่าจริง ๆ ก็จะมีรอยแตกลานแบบนี้ ถ้าเป็นเหรียญใหม่นี้นะครับ การแตกลานจะแตกออกเป็นลักษณะของแตกไม่กี่ส่วน แต่นี่เป็นเสมอกันเลยนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลัง ด้านหน้าก็ยังเข้มขลังนะครับ เห็นโลหะที่ใช้จัดสร้างอย่างชัดเจน ผมถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับและเป็นรายการที่นิยมมากจริงๆ ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดมากนะครับ แค่นี้ FC ก็รู้แล้วว่านิยมมากขนาดไหน ขอบคุณ FC ที่ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดวิว และเทครีวิวนะครับ FC กดติดตาม กดแชร์ กดวิวทำให้ยอดวิวยอด Subscribe ต่างๆ เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้มีผู้นิยมมากขึ้น ผมต้องขอบคุณนะครับ เพราะว่าผมถือเรื่องของกฎแรงดึงดูดจากพลังงานบวกและสิ่งดีๆนะครับที่ส่งให้กัน ถ้าท่านส่งสิ่งใดดีมาจะได้สิ่งนั้นกลับไปนะครับ มากเป็นพันทวีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ